ขึ้นศาลเนี่ยตอนขึ้นศาลมันมี นั่นแหละตรงนั้นแหละ เพราะว่ามันขึ้นแล้วมันจะเด้งขึ้น
ระยะสามเมตร
ไม่ถ้าถ้าขี่ทำไมไม่ได้ก็เลย
เอาใครก็คือสรุปว่าใครอยากจะ
ใครอยากจะไปก็ไปกับน้าเชียนนะครับ
ใครไม่ไปก็
ไม่ไปก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนี้
ใครอยากจะตายก็ไปกับไอเชียน
ครับครับครับนะครับเพราะว่าเราก็ได้อุทิศส่วนกุศลให้น้าเชียนไว้แล้วนะเมื่อสักครู่
เรียบร้อยแล้ว
ขวดน้ำเรียบร้อย
จะพาไปดู unseen ของอ่างลือใน
อ่ะแล้วแล้วก็ตกลงเชียนอีกที่หนึ่ง
ครับ
ที่ไหน
ไอ้วัดครับ
ได้ไปอีกไหมเนี่ย
วัดอะไรนะ
วัดป่าเขาล้อม
ที่ไหน
อ้าวผมนึกว่าพี่มีข้อมูล
เอาวัดป่าเขาล้อมใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่สวยใช่ไหม
เดี๋ยวสรุปมันมันก็ไม่รู้ชื่อวัด
ไม่รู้ชื่อวัดแต่รู้ที่ไป
รู้ที่ไป
รู้ว่ามีวัดพอไปขอข้าวพระได้
ขอไปขอข้าววัดกินได้นะ
อ๋อวัดอยู่วัดอยู่ข้างบน
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเสร็จเนี่ย
วัดอยู่ข้างบน
ตกลงใครจะ
อันนี้เป็นศาลเจ้าพ่อ
อ๋อแล้ววัดอยู่
นะครับเดี๋ยว
อยู่อีกทาง
ไปก็ไปแล้วก็จะไปวัด เขาอะไร วัดป่าเขาล้อม
วัดป่าล้อมเขาเอ้ยวัดป่าเขาล้อม
จากนี่ไกลไหมครับเชียนไกลไหม
ไม่ไกลครับสิบกิโล
สิบกิโลนะครับ
ทางสวยคลาสสิก
ทางสวยคลาสสิกแล้วมึง นะครับ
ทางดี
คิดว่าไปไปคิดว่าไปวัดป่าเขาล้อมดีกว่าที่จะขึ้นนะใช่ไหม
อะไรครับ
ดีดีกว่าขึ้นนี่ใช่ไหม
ถ้าไม่ขึ้นนี่ก็ไปวัดเลย
แล้วไปถ่ายรูปตรง
จริงต้องขึ้นนี่ก่อนนะจะได้ไปวัดทีเดียวเลย
ไปนี่แล้วก็ไปวัดแล้วกันจะได้ให้ครบ
เดี๋ยวพวกเราพาเชียนไปวัดเอง
สรุปได้แล้วเรียบเลยนะ
เอางี้เอางี้
ถ่ายรูปนี่
ศาลเจ้าพ่อเดี๋ยวจอดข้างล่างแล้วก็ไหว้ เอาไม่ต้องขึ้นก็ได้
เลยใช่ไหม
เซฟไม่ตรงตรงตรงนั้นครับแล้วก็ เดี๋ยวเลี้ยวขวาไป
เชียนก็ขึ้นไปเป็นตัวแทนนี่เออเชียนก็ขึ้นไปคนเดียวไปเป็นตัวแทน
ขึ้นไปทำไมผมขึ้นไปบ่อยแล้ว
เอาป้ายไปด้วย
แล้ว
เอาป้ายไปด้วย
ไปด้วย แตะแล้วก็ถ่ายรูป
ถ่ายเซลฟี่มา
เออ
แล้วขึ้นไปหมางอนเลยไม่มีข้าว
พอเชียนขึ้นเราไป
นะถ่ายรูปที่เขื่อนแล้วก็ไปวัด ป่าเขาล้อมนะครับแล้วก็เข้าที่พัก
โอเค
นะเอาสะดวกตอนนี้ไหมครับท่านใดคิดว่าอยากจะไปที่พักก่อน
ไปอย่าไปอย่าไป
มีมีมีท่านไหนที่อยากขึ้นบ้างครับเดี๋ยวผมผมผมจะนำขึ้นไปแล้วกันเอ่อมันจะมีพื้นที่ก็คือขึ้นไปแล้วก็จะวนลงมาได้ครับเดี๋ยวจะมาล็อกรวมตรงนี้เผื่อบางท่านอยากจะขึ้นไปข้างบนว่าทางมันยากขนาดไหนครับไม่ยากครับไม่ยาก แค่เว้นระยะห่างสักนิดนึงก็ขึ้นได้ละ
คันนี้ขึ้นไม่ได้ ไม่ใช่เพราะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่เพราะใต้ท้องมัน
ไม่ได้เฮียอะไรเดี๋ยวเขาเดินขึ้นไป
เขาตั้งใจจะขึ้นอยู่แล้ว
ขึ้นได้ก็ไม่ขึ้น
มึงถามหรือยังจะขึ้นหรือเปล่ามึงถามหรือยังเอ
เขารู้อะไรควรไม่ควร
ตกลงใครจะขึ้นใครจะขึ้น
รู้ว่าควรจะตัก
ไปไหว้เจ้าพ่อเขากา
ความจริงถ้าแกเงียบแต่แรกก็จบ
อ่าโอเคมามาเซอร์นำมาเซอร์ตั้งขบวนเลยครับ
ไป